ไหมฮะดีไซน์ต่างๆ
โหสุดยอดอยู่แล้วพี่คิวในเรื่องของการใช้งานระยะยาวต่างๆรุ่นนี้ป้องกันได้ดีเลยปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะน้ำต่างๆจะไม่ไปท่วมข้างบ้านไม่ท่วมบ้านเพื่อนบ้านแน่นอนค่ะและไม่เกิดคราบสกปรกด้วยป้องกันปัญหาน้ำไหลย้อนกลับได้ดีเลย
ดีมากเลยนะฮะ ครับ
รุ่นนี้ถ้าเกิดคราบเชื้อราต่างๆไม่ต้องกังวลเลยช่วยป้องกันแล้วเพราะเขาเคลือบอย่างดีเป็นไวนิลคุณภาพสูงนะที่แข็งแรงทนทานวัสดุของเขาเนี่ยไม่ลามไฟด้วยค่ะพี่คิวทนต่อทุกสภาพอากาศรังสี
ครับ ดีมาก ครับ
UV ต่างๆรุ่นนี้นี่ยาวอยู่ที่3เมตรนะคะต่อ 1 นี่เลย1ชิ้นเนาะต่อ 1 ราง
ถูกต้องครับ อันนี้ที่เรานำมาโชว์นี่คือ3 เมตรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ต่อ1 รางนี่ก็คือได้รับไปเลย 3เมตรนั่นเอง
ดีมาก